เครื่องถอดยางนะครับ ยางเรเดียลยางใหญ่รถบรรทุกนะฮะเครื่องจักรกลหนักตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ก็ ขนาด ความกว้างนะครับ เวลาเรา เปิด ตัวคีบยางออกแล้วเนี่ยครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะฮะเดี๋ยวดูการทำงานนะครับ นี่ก็เช่นกันครับเป็น control ที่มือตัวนี้นะครับ นี่สไลด์ การเลื่อนซ้ายขวานะครับนี่ครับ อ่าแล้วก็สวิตช์นะครับตัวนี้ control ที่ บริเวณหัวเครื่องตัวนี้นะฮะ จับทางซ้ายขวานะครับ นี่ครับ บีบ บีบเข้านะฮะ แล้วก็คลายออกนะครับ การทำงานของเครื่องก็สมบูรณ์ปกตินะครับ ทุกฟังก์ชันการทำงานนะครับ ขนาดปากเวลาอ้าสุดแล้วก็ ยี่สิบหก นิ้วนะฮะตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่สองนะครับ กลไกไฮดรอลิกทั้งตัวเลยนะครับ เครื่องทำงานสมบูรณ์พร้อมใช้นะฮะ